ความตกใจนะคะบังเกิดกับป้าจริงๆด้วยในห้องที่เก็บแขวนเสื้อผ้านะคะ มีเมล็ดขาวๆร่วงเต็มพื้นไปหมดเลยแล้วก็กระจายในวงกว้างด้วยนะคะป้าก็พยายามจะเปิดดูว่าแหล่งที่มามาอย่างไร ก็พบว่าเสื้อกะเหรี่ยงตัวนี้ค่ะ เป็นที่มาของไอ้เจ้าเมล็ดขาวๆเนี่ยซึ่งป้าทราบว่าเขาคือลูกเดือยอ่ะที่ชาวกะเหรี่ยงนำมาปักตกแต่งเสื้อผ้าอาภรณ์นะคะ เสื้อตัวนี้ป้าซื้อมานานละซื้อผ่านซื้อออนไลน์อะค่ะ ทีนี้ป้าเสียดายเขามากเลยอะ ทั้งๆที่เขาก็รับใช้ป้ามานานแสนนานเนี่ยให้ดูของจริงค่ะ เขาจะบรรจงเอามาปักเป็น ดอกไม้นะคะอันนี้ป้าใส่หลายหนน่ะ ทั้งในและนอกประเทศนะคะสวย เนี่ยค่ะ ออกมาแล้วดูดีทีเดียวนะป้ารักเขามากเลยอ่ะตอนนี้ป้าต้องสืบว่าใครสามารถบรรจงปักให้ป้าได้ใหม่ ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ